เริ่มนี้เริ่มซวยละมันต้องวาง lily pad เพิ่มโอ้โหมันทะลุมาปลูกพืชใน Roblox มาเยอะแล้วครับวันนี้กลับมาปลูกพืชปะทะซอมบี้หน่อยนะครับอยู่ใน Plants vs Zombies ครับหลังจากที่ไม่ได้ทำนานมากๆครับทุกคนเราก็ยังอยู่ในโหมดพูนะครับมาถึงที่เลเวล8แล้วเหมือนว่าเราจะเจอซอมบี้ใหม่นะครับเป็นซอมบี้ถือโลมา คืออะไรครับเนี่ย <laughs> และต่อไปนี้คือเหตุการณ์จริงนะครับผมได้ไปลองเล่นมาแล้วผมก็ทำอะไรผิดพลาดไม่รู้นะครับผมโดนไอ้ dolphin เข้าบ้านแล้วผมก็แพ้ มาครับทุกคนได้เวลาแก้มือ Torchwood ครับ อ่ะเหมือนเดิมไปนะครับทุกคนผมเข้าใจละเพราะฉะนั้นผมจะเอา sunflower แล้วก็เป็น tree peter ไปนะครับแล้วก็ lily pad แล้วก็ torchwood แล้วก็เป็นวอลนัทมาครับทุกคนผมจะจัดเซตประมาณนี้นะครับผมได้เรียนรู้มาแล้วว่า torchwood นั้นต้องใช้คู่กับ พืชที่เป็นยิงกระสุนออกไปนะครับเพราะว่าถ้าเกิดยิงกระสุนธรรมดาออกไปแล้วแบบผ่าน torchwood อ่ะมันก็จะกลายเป็นแบบเมล็ดพืชที่แบบติดไฟนั่นเองครับทุกคนปะได้เวลาเริ่มกันนะครับทุกคนผมได้เข้าใจละ เพราะฉะนั้นอ่ะผมเลยเอา tree peter มานะครับเวลายิงออกหลายๆลูกอ่ะครับทุกคนมันจะได้แบบว่าเป็นลูกไฟโคตรมหาภัยนะครับ <laughs> ยิงลูกไฟมหาภัยออกไปประมาณนั้นแหละครับทุกคน โอ้โหตอนนี้ผมต้องเลี้ยงแบบวอลนัทไว้เยอะๆก่อนเพราะว่าไม่งั้นซอมบี้มันแบบเกิดไวมากนะครับ เดี๋ยวไม่งั้นมันทะลุแบบ ทะลุส่วนเราแน่นอน แต่ว่าซอมบี้เกิดไวมากนะครับทุกคนไม่เป็นไรเดี๋ยวผมวางวอลนัทไปเรื่อยๆก่อนแล้วกัน ตอนนี้ผมต้องการต้นทานตะวันอยู่นะครับเดี๋ยวประมาณครบแถวนึงก่อนเดี๋ยวเราค่อยซื้อเป็น snow pea มาแล้วกัน เดี๋ยวผมจะวาง2แถวแล้วก็เป็น tree peter แล้วก็เป็น torchwood แล้วก็เป็น snow pea โอเคประมาณนี้ โอเควางประมาณเลนนี้ อูทันหรือเปล่าก่อนทุกคน snow pea ของเรา ทันไหม ตอนนี้ผมต้องการ snow pea มาอีกสักนิดนึงก่อนนะครับเพราะว่าซอมบี้ค่อนข้างที่จะมาไวมากครับ ซอมบี้มาไวเกินทุกคนรับมือยากมาก สวยละทุกคนซอมบี้เริ่มทะลุมาละ รับมือยังไงดีเรา <laughs> ซอมบี้มันเริ่มคลืบคลานเข้ามาไวเหลือเกิน ตอนนี้ผมต้องการอะไรก็ได้สักอย่างที่แบบกันซอมบี้ได้ หรือว่าเราต้องใช้พริกแดงอันแรงฤทธิ์ของเราทุกคน โอเคผมจะใช้พริกแดงจัดการก่อนครับ โอเคประมาณนี้ ใช้พริกแดงจัดการไปก่อนนะ จริงๆแล้วผมไม่ได้อยากวาง snow pea ตรงนี้เลยครับแต่ก็ต้องยอมวางไว้ก่อนเพราะไม่งั้นไม่ได้แน่นอน เพราะว่าซอมบี้เริ่มคลืบคลานเข้ามาเยอะแล้วครับผมจะต้องวางวอลนัทกันไว้ก่อนเรื่อยๆนะสำหรับเลนที่มี snow pea แล้ว เดี๋ยวรอให้เราได้แบบว่า torchwood แล้วก็ tree repeater ผมบอกเลยว่าเดือดแน่นอน เดี๋ยวตอนนี้ผมจะเริ่มเก็บตังค์ซื้อเป็น tree repeater แล้วนะครับเพราะว่าทานตะวันเราเต็ม2ช่องแล้ว โอ้แป๊บนึงนะผมได้วอลนัทหรือเปล่าโอเคผมได้วอลนัทมาละ มาทุกคนผมได้ tree repeater มาแล้วครับ1ต้น ความสนุกเราเริ่มมาละ ผมจะต้องขุด snow pea ออกแล้วครับแล้วก็วางเป็น torchwood ไป นี่แหละครับทุกคนถ้าเกิดเมล็ดพันธุ์ไหนที่มันติด torchwood นะครับมันก็จะเป็นไฟออกมา แต่ว่ามันมีซอมบี้มา มันดันมีซอมบี้มาแล้วทุกคนมันกินนี้ผมไปละ ฉะนั้นผมจะต้องวางเป็น2ระบบ โอ้โหผมเสียหลายร้อยมากเพื่อจัดการซอมบี้ตัวเดียว มาตอนนี้ผมต้องการ tree repeater เพิ่มครับ ผมบอกเลยว่าลูกไฟของเรานั้นเดือดแน่นอน โอ้ตัวไหนตัวอะไรมาไม่มาดันเป็นไอตัวนี้มาเฉยเลยทุกคน ดันเป็นไอตัว <laughs> ขี่โลมามานะครับ Dolphin Rider มา ผมจะเก็บตังค์ซื้อ tree repeater ก่อนครับทุกคน โอ้ไอ dolphin นี่คือน่ากลัวมากนะครับทุกคน dolphin น่ะผมบอกเลยนะ dolphin นี่เป็นแบบโคตรน่ากลัว แล้วมันกินอะไรของเราไวมากครับทุกคน dolphin ผมจะต้องจัดการมันโดยการ ขุดทานตะวันออกแป๊บนึงนะผมขุดทานตะวันออกก่อนผมก็จะใช้เป็นพริก โอเค โอ้ย ค่อนข้างยากมากครับทุกคนกับจัดการ dolphin นะผมเกลียดมันมากเลย ผมเกลียดไอ้ dolphin มากครับทุกคนมันจัดการยากสุดๆไปเลย แป๊บนึงนะผมต้องการ snow pea ต้องการอะไรให้ได้เยอะที่สุด สำหรับตอนนี้ แล้วก็วอลนัทวางไว้ก่อน โอเคประมาณนี้ มาผมได้ tree repeater ผมเพิ่มนะครับทุกคน ของดีของเด็ดผมไม่ได้มาเพิ่มละ มา ตอนนี้เรามี tree repeater แล้วครับเราเริ่มอุ่นใจแล้วครับทุกคนมันมาอีกแล้วครับทุกคน ไอตัว dolphin มันมาอีกละ ไวมาก จัดการง่ายๆนะครับสำหรับ dolphin นั่นก็คือพริกแดงนี่เรียบร้อยพริกแดงไฟแรงฤทธิ์ของเรา เดี๋ยวตอนนี้ผมต้องวาง torchwood เพิ่มก่อนครับทุกคน มาติดไฟทุกแถวละตอนนี้ ผมพยายามจะให้ติดไฟทุกแถวนะ โอ้โหมันมาอีกแล้วหรอไอ้ dolphin มันมาไวจังเลย มันมาไวเกินอ่ะทุกคนไอตัว dolphin อ่ะ แป๊บหนึ่งนะตอนนี้มันมีเลนหนึ่งของผมที่โดนทะลุมาละ ผมยังทำอะไรไม่ได้เลยครับอีกเลนนี้ อ๋อค่อนข้างที่รับมือยากมากครับทุกคนไอตัว dolphin มันมาไม่หยุดเลยทุกคน บ้าด่ะ บัมเข้าไป ตอนนี้ผมเริ่มรับมือยากแล้วครับทุกคนบ้าตอนนี้ผมไม่สามารถโฟกัสทุกเลนได้ พยายามเก็บตังค์เพิ่มอยู่ครับแต่ว่าเปลืองมากทุกคนหมายถึงว่า เราใช้ดวงอาทิตย์เปลืองมากเลยตอนนี้ผมพยายามเก็บให้ได้เยอะที่สุดแต่ว่ามันก็เก็บไม่ทันสักที ผมพยายามซื้อ tree repeater เพิ่มให้ได้เยอะที่สุดนะครับแต่ว่าก็ยังซื้อไม่ได้โอ้โหซวยแล้วครับทุกคน เริ่มนี้เริ่มซวยละมันต้องวาง lily pad เพิ่มโอ้โหมันทะลุมา ไม่นะ เริ่มที่จะซวย ความซวยเริ่มเข้ามาเยือน ผมรอแค่พริกแดง cooldown เสร็จครับ เราอาจจะช่วยได้เยอะอยู่โอเคตอนนี้ผมพยายามวาง torchwood ให้ได้เยอะที่สุด แล้วก็วางวอลนัทกันไว้ก่อนให้วอลนัทช่วยก่อนนะตอนนี้ โอเค ตอนนี้เราน่าจะเริ่มรับมือได้อยู่แล้วครับทุกคนนิดนึง โอ้โห ยากอยู่นะสำหรับแมปนี้ ยิ่งเล่นยิ่งยากขึ้นครับทุกคน โอเคแต่เราก็รอดมาได้นะครับทุกคนคือแบบแทบจะไม่ได้หยุดเลย เหมือนว่าจะปลดล็อกตัวละครใหม่นะครับเป็นคล้ายๆกับวอลนัทตาแดง มาดูว่า วอลนัทตาแดงนั้นจะต่างกับวอลนัทธรรมดาคือยังไง และเขาก็เปลี่ยนชื่อเป็นไม่ใช่วอลนัทแล้วครับอาจจะเป็นชอนัทแล้วปลดล็อกชอนัทครับทุกคนชอนัทนี้จะทำงานคล้ายๆกับวอลนัทแต่ว่าชอนัทนั้นจะสูงกว่านะครับทุกคนก็คือไอ้พวกซอมบี้จะไม่สามารถกระโดดข้ามชอนัทได้ผมว่าเป็นที่โคตรเจ๋งเลยครับทุกคนนี่แหละเจ๋งกว่าวอลนัทอย่างแน่นอนครับทุกคนเอาล่ะครับทุกคนสำหรับ Plants vs Zombies EP นี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยว EP หน้าเจอกันแน่นอนชอนัทนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย